ครับ ตามติดชีวิตยายครับ กับพังแสงเดือน family นะครับ นี่เอาอีกแล้วครับคุณยายเรา มาผูกกับต้นมะพร้าว จะให้ถูต้นมะพร้าวนะครับ เขาบอกว่ายายแก่ๆนะครับ ยายแก่ยายแก่แล้ว ดูครับนี่ ผลงาน ดีนะครับมันล้มตอนเช้า ถ้าล้มตอนกลางคืนเสียบนี่นู่นป่าหญ้าเขาปลูกไว้เลี้ยงวัว ไปแน่ๆยายก็จัดให้ซะนี่นะครับ ผลงานยายแสงเดือน อีกแต่เดี๋ยวต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ล้มต้นกล้วยเขาเฉยนะคุณยายนะ แน่นอนจริงๆหญ้ามีกองไว้ตรงนู้นไม่กินนะครับ กองหญ้าไว้ ยายไม่กิน ยายอยากกินก้านมะพร้าว ล้มเลย แน่นอนจริงๆยายแสงเดือนแน่นอนจริงๆเลยครับ ให้ไปอยู่คอกก็ดันคอกเขาหัก เอามาอยู่ต้นไม้ก็ดันต้นไม้ล้ม เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกอีกหรอกยายเอ้ยเขายังไม่รับทำงานเลย พังของเขาจะหมดสวนนั่นเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจยายแสงเดือนด้วยนะครับ ถึงยายจะแก่นะครับแต่ยายก็ยังเก่าอยู่นะครับ ดันต้นไม้ล้มดันคอกพัง ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ที่ส่งคะแนนซื้อกล้วยให้ยายนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ